ทำไมเรายังไม่แมส แทนที่จะเสียเวลานะคะ มานั่งโทษอะไรก็ตามที่เราควบคุมไม่ได้ วันนี้นุชจะมาชวนทุกคนค่ะ มาเช็คคุณภาพนะคะ เช็คสุขภาพของช่องสตรีมของตัวเองกันค่ะ ว่าทำไมมันยังไม่ถึงจุดที่เราคาดหวังไว้ อาจจะ mass อาจจะเป็นเรื่องของรายได้ อาจจะเป็นเรื่องชื่อเสียงยอด subscribe ยอด follow เพราะตัวเราเองรู้ตัวดีที่สุดสำหรับในคลิปนี้นะคะ นุชจะเอาช่อง Skip Cutscene ค่ะ มาเผาให้ดูเป็นตัวอย่างค่ะ ว่าตัวนุชเองเนี่ยมองช่อง Skip Cutscene ใน Twitch นะคะ เป็นยังไงบ้าง มีข้อบกพร่องมีอะไรต้องปรับปรุงบ้าง ถ้านุชอยากจะ mass ข้อที่หนึ่งไม่ชอบดูสตรีม เรื่องจริง ส่วนตัวแล้วนะคะ นุชเป็นคนชอบดูคลิป YouTube ค่ะ ที่เขาคัดมาเฉพาะโมเมนต์ที่น่าสนใจนะคะ มากกว่าการที่ดูสตรีมเป็นระยะเวลายาวๆค่ะ ถามว่าไม่ดูสตรีมเลยไหมก็ไม่ใช่นะคะ นุชก็ดูสตรีมพอสมควรค่ะ แต่ในสตรีมครั้งหนึ่งช่องหนึ่งคลิปหนึ่งเนี่ย คือนุชจะดูแค่ ห้าถึงสิบห้า นาทีเท่านั้น และสำหรับถ้าเป็นช่องเพื่อนๆนะคะ ช่องคนที่เรารู้จักเนี่ย เราอยากจะช่วยเพิ่มยอดวิวให้เขา นุชก็จะเปิดทิ้งเอาไว้ค่ะ พับจอปิดเสียง แล้วก็นั่งทำงานต่อ คือมันเป็นการยากค่ะที่เราจะทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งให้ได้ดีนะคะ โดยที่เราไม่เสพสิ่งนั้นๆ เราไม่ใช้เวลาไปกับสิ่งนั้นให้มันมากพอ พฤติกรรมนี้นะคะทำให้นุชไม่ได้ซึมซับค่ะเทคนิคนะคะในการ entertain ในการดึงคนดูค่ะ ให้อยู่กับไลฟ์เป็นระยะเวลายาวๆได้ แม้แต่ไลฟ์ขายของนุชก็ไม่ดูอะสำหรับนุชแล้วนะคะ การไลฟ์ยาวๆให้มันน่าสนใจอยู่เสมอเนี่ย คนดูไม่เบื่อไม่เทเนี่ย เป็นเรื่องยากจริงค่ะ ข้อที่สอง ไม่ collab กับใครเขาเลย ถ้าเราต้องการโตนะคะ การ collab กับสตรีมเมอร์ที่ระดับพอๆกับเราอะค่ะ มีสไตล์คล้ายๆกันเล่นเกมที่มีความสนใจใกล้เคียงกันเนี่ย อันเนี้ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยนุชแทบจะไม่ collab กับใครเลย เพราะว่าหยิ่งค่ะ ไม่ใช่ค่ะ คือนุชไม่สะดวกที่จะทำคอนเทนต์นะคะ ร่วมกับสตรีมเมอร์ท่านอื่นค่ะ ที่มันจะต้องมีการนัดแนะเวลา นัดแนะเกมคือมาวางโครงคอนเทนต์กันคร่าวๆว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรยังไงไปอะไรดีนั่นแหละ อันนี้ไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีค่ะ ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างและ skip cutscene ควรปรับปรุงค่ะ ข้อ ห้า ใจเย็น ข้อที่สามจ้ะ ไม่ซีเรียสมากพอ เพราะว่าตัวนุชเองนะคะ นุชยังมองว่านุชสตรีมเกมเนี่ยขำๆเอามัน แต่สตรีมมาเกือบสี่ปีแล้วอะถ้านุชจริงจังนะคะ มีความตั้งใจซีเรียสกับมันมากกว่านี้เนี่ยข้อที่หนึ่งข้อที่สองที่กล่าวไปเมื่อกี้นะคะ มันจะไม่เป็นปัญหาเลย นุชก็จะเอาเวลานะคะ ไปดูสตรีมให้มันมากขึ้นค่ะ ซึมซับของคนที่เขาเก่งๆ entertain เก่งๆ เพื่อที่มันจะแบบซึมเข้าไปในเซลล์ของเรา และนุชก็จะตั้งใจนะคะ ในการ collab ทำคอนเทนต์ร่วมกับครีเอเตอร์ท่านอื่น ข้อที่สี่ ขาดแรงจูงใจค่ะ แล้วก็ขอสารภาพว่าเบื่อค่ะ อุปกรณ์ก็ครบแล้ว สิ่งที่อยากลองอยากเล่น ก็ได้เล่นแล้ว คือความสนุกความตื่นเต้นนะคะ มันก็ไม่เหลือแล้วอะรวมไปถึงการนอนน้อยสะสมมาเป็นปีค่ะ คือทุกวันนี้นุชมีอาการเจ็ตแลกอยู่ทุกวันค่ะ ทำตัวเองทั้งนั้นคือตัวเราเองอะยังเบื่อ แล้วเราจะเอาที่ไหนไปให้ความสนุกกับคนดูอะข้อที่ห้าห่างไกลจากคำว่ามืออาชีพ คำว่ามืออาชีพนี้นะคะสำหรับนุชนะก็คือ entertainer มืออาชีพค่ะ นุชไม่ใช่คนที่ born to be entertainer ค่ะ นิสัยส่วนตัวนะก็คือจริงจังชอบซีเรียสไปกับทุกๆเรื่อง และการเป็น entertainer เนี่ยมันเป็นอะไรที่คือนุชอยากพัฒนาตัวเอง นุชอยากเพิ่ม skill นะคะ เพิ่มเสน่ห์ในการเป็น entertainer ให้กับตัวเองสำหรับคนที่เป็น entertainer มืออาชีพนะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อตายแฟนทิ้ง เขาต้องทำได้ค่ะ The show must go on ถ้านุชเป็นมืออาชีพเป็น entertainer มืออาชีพ ข้อสี่ที่พูดไปแล้วจะไม่ใช่ปัญหาเลยล่ะค่ะ ห้าข้อพอละ ให้คิดอีก ให้นึกอีก มันก็มีแหละ นี่ยังไม่รวมถึงว่าไอเกมที่เราชอบเล่นน่ะ มันไม่ mass และยังไม่รวมไอ YouTube เนี่ย ช่องที่ทำอยู่ตอนเนี้ย มันคนละแนวคนละสไตล์กันเลยอะคนที่ชอบดูคอนเทนต์ YouTube รูปแบบนี้นะคะ ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะชอบ Twitch ของนุชนะคือเอาเป็นว่าให้นั่งคิดอีกนะคะ ให้มานั่งจับผิดกันอีกเนี่ย มันก็มีงอกมาอีกค่ะ เอาเป็นว่าแค่ห้าข้อเนี้ย คือนุชก็ยังไม่รู้เลยค่ะว่าตัวนุชเองอ่ะพร้อมที่จะปรับปรุงเมื่อไหร่ แล้วคุณล่ะคะ คุณประเมินช่องของตัวเองไว้ยังไงบ้าง Happy Streaming ค่ะ อ้อ อย่าลืม Subscribe Like Share นะคะ